ดนตรีกำลังซ้อมจะเริ่มนะคะ ประมาณ สิบแปดนาฬิกาเนาะ แล้วก็ เจ๊เล็กก็คงจะ ไม่ได้รอนะคะ งวดนี้เนาะ อีกแล้ว เพราะว่าลูกๆเขาไม่ได้มาเลยเนาะ เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวลูกๆเขาก็จะเป็นห่วงเราเนาะ นะคะดูความงามยามเย็นๆนะนะคะ เดินเดินยังไม่ทั่วหรอกค่ะ สวยงามที่สุด ไป วันหลังก็ วันเสาร์อาทิตย์ก็ค่อยมาก็ได้เนาะ วันเสาร์อาทิตย์ก็ค่อยมากัน อีกเนาะ เพราะว่า มันมีแต่ที่สวยๆน่าถ่ายทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่าเยเล็กยังเดินไม่ถึงข้างหน้านู้นเลย ต้องเดินทางวันนะคะ เพราะว่าต้องต้องเดินไปซอกนี้ซอก ซอกทางนู้น ซอกทางนู้นประตูห้าประตูสี่ประตูสามประตูหนึ่งเนาะ เราก็ต้องไปเรื่อยๆนะคะ เดินเที่ยวคนเดินเที่ยวคนเดียวก็สนุกนะเพื่อนๆเราก็จะได้เดินทั่วเนาะเป็นการเป็นการว่าเดินออกกำลังกายไปเรื่อยๆนะคะ ถึงถึงเราจะไม่ไม่ได้เต้น แต่วันนี้ก็เป็นการเดินมาเดินออกกำลังกายนะคะ เดินไปเรื่อยๆเนาะ นี่นะคะ เจเล็กก็เดินทะลุมาถึงฝั่งนี้แล้วนะคะ ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะคะเดี๋ยว เราจะมาเนี่ยตรงนี้นะคะ
จะหลบแดด มันก็โดนแดด รักเติมแป้งหน่อย เอาแป้งเดี๋ยวก็จะหมด ไม่เคยพกแป้งเหรอเอา เอาลงหน่อย หน้าแบบ
เดี๋ยวไปดูโดม เมื่อกี้ก็ไปดูโดมทิวลิปนะ แต่ว่าจะเข้าก็เข้าไม่ได้หรอก เพราะว่าคนเยอะเยอะสุดๆเนาะ เพราะมันเดี๋ยววันหลังไปดีกว่า เดี๋ยวเราก็จะ เห็นนะ ไม่ได้โทรบอกเลยก็เลย นี่ไง เห็นหอปะ สวยนะคะ ที่นี่ สวนหลวงรเก้า เก้าเก้าเก้า ฝันที่สวยงามอย่างแสนสุขที่สุด
ใช่ใช่ใช่
ใคร มานะคะ
แมน ใกล้น้ำพังน่ะซ้ายมือทางขวามือ
เพราะว่าตอนกลางคืนน่ะจะสวยงามมากเลยเนาะ
ซ้ายมือหรือขวามือ
กลางคืนนะคะก็จะเปิดไฟสวยมากงามมากเลยเนาะ มันเขาจะมันก็จะมารอกันตรงนี้นะคะ หัวใจของเธอ ไม่นานกับเธอ เธอยังจะมากับหมู่ฉัน วงวีระยางนะวันนี้เราก็ อยากจะรอดูเนาะ ใช่ไหมเพื่อนๆ
มาทางนี้นะ มานี่ น่านายวันขาวปนเออ
สงสัยยายเล็กไม่ได้เดินไปข้างหน้านู้นหรอกค่ะเพื่อนๆ ถ้าเดินไปข้างหน้านู้นอีกนู้นเลยนะนู้นเลยน่ะ กว้างสุดๆเนาะ คงไม่ไหวเนาะ จะเดินไปข้างหน้าอีกจะขึ้นรถกลับ อันนี้คือ อันนี้คือเขามา มาจองที่ไว้นะคะ ดูดูดูพลุ เขาจะดูพลุตรงนี้นะคะ เขาจะจะมาจองที่เอาไว้เนาะ เพราะว่า ดูพลุตรงนี้สวย เจ้านี่นะ สวยงามนะคะเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะ ชอบกด subscribe ให้ยายเล็กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ